ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการพูดถึงสิ่งที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดในส่วนของวันนี้ทุกคนหรือว่าวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับก็มีทั้งแพ็คนักเตะทุกคนรวมไปถึงอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับก็มาทำการรับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมกันนะครับถึง หนึ่งแสน sub เมื่อไหร่ก็จะมีกิจกรรมแจกฟรีแจก ไอ ดี กันอย่างแน่นอนครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคนเริ่มที่สิ่งที่ต้องเจอทุกวันคือในส่วนของ Login Bonus นะครับนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับการ Login ครบ เจ็ด วันทุกคนรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ e f u n Coin หรือว่า ห้าสิบ ทองนะครับต่อมาในส่วนของแพ็คนักเตะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้ก็คือเข้ามาใหม่ถึง สอง แพ็คเลยด้วยกันนะครับก็คือเป็นแพ็คแรกนะครับเป็นแพ็คของ Club Selection ของเจ้าม้าลายยูเวนตุสนะทุกคนนี่เลยนะครับก็คือ Club Selection ของม้าลายยูเวนตุสนะทุกคนมีมาทั้งหมด แปด คนเลยด้วยกันนะทุกคนนำทัพโดยดูซานวลาโฮวิชนะครับโลคาเทลลี่ทุกคนคอสติสนะครับพอป็อกบาวาเชคเชสนี่ทุกคนเลียนโดบูนุชชีนะครับดานิโลและก็มิรตินะครับอันนี้คือแปดนักเตะของเจ้าม้าลายยูเวนตุสนะทุกคนเปิดได้ทั้งหมด สาม ครั้งเหมือนเดิมนะครับอยากได้ใครกันบ้างหรือเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับต่อมาแพ็คที่สองคือแพ็คของ League Selection อิตาลีทุกคนหรือว่ากันโชเซเรียอิตาลีนะครับอันนี้คือ League Selection ที่เข้ามาเช่นกันในวันนี้นะครับมีมาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยสเกนเนียโตนาลีอะไรประมาณนี้นะครับก็แพ็คนี้นะครับสามารถเหมาได้ทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะที่ถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันนี้ก็คือ สอง แพ็คนักเตะเลยด้วยกันนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีกันบ้างทุกคนหรือว่าอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับก็มีการแจกทองฟรีกันเหมือนเดิมนะทุกคนเริ่มที่อีเวนต์แรกนะครับเป็นทัวร์อีเวนต์ของเจลีทุกคนแจกฟรีไอเทม skill หรือว่า skill training นะครับอันนี้ก็เป็นการแจกฟรีในส่วนของไอเทมเพิ่ม skill นะครับต่อมาอย่างที่สองคือการแจกทองฟรีคุณนั่นก็คือ Challenge Event ของเจลีนะครับอันนี้ก็เป็นการแจกฟรี ห้าสิบ ทองหรือว่า ห้าสิบ e f u n Coin กันเหมือนเดิมทุกคนก็ใครว่างอย่าลืมเข้าไปเคลียร์อีเวนต์กันด้วยกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสองอีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าสองอีเวนท์ที่มีการแจกฟรีนะครับรวมไปถึงแพ็คนักเตะที่เข้ามาทั้งหมดในวันนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ